เตรียมตัวออกเดินทางได้ ดูตัวพันขนาดนี้เย็ดแค่ ทีเด็ดว่ะ ครับผมเนี่ยไปเจอกันนู่น ฮะ
ไว้ถ่ายใครเนี่ย
360เนี่ยพี่
มันจับตามคนเหรอเนี่ยครับ
ถ่ายเห็นหมดเลย ใช่พี่
แซงใครอะไรมันเลยนะ
<laughs> ไปแล้วพี่เจอกันครับ อ๋อ Honda Big Wing โอเคครับผมก็สวัสดีกับ เพื่อนๆพี่ๆน้องๆชาว biker และท่านผู้ชมทุกท่านด้วยแล้วกันนะครับผม วันนี้อยู่กับผมช่อง Bas SixTyNine ฮะ วันนี้ก็ กำลังจะไป งาน MotoGP นะครับผมที่บุรีรัมย์นะครับผม ตอนนี้ก็ออกเดินทางจาก โคราชนะครับไปนู่น ก็เดี๋ยวไปรอ เพื่อนๆที่ อะไรอ่ะ ที่ไหนบ้าง สะพานข้างหน้าเนี่ย เป็นทางเขาตัดออกมาพอดี เขารวมกันอยู่บ้านนู้นเราไม่ไป เรา มารอกันมาดักรอเขาอยู่ตรงนี้ เขากำลังออกมากัน เราไปดักรอ เมื่อกี้อยู่ปั๊มเจอยู่ประมาณโอ้เกือบ20 คัน บิ๊กไบค์ น่าจะเป็นของเมื่อกี้เห็นแวบๆน่าจะเป็น ของ Honda Big Wing หรือเปล่าไม่แน่ใจ แต่เห็น ครูหนุ่มหรือเปล่าที่ไปสอนขับขี่ ปลอดภัยนะครับผมที่ สนามสาทร มาด้วย น่าจะเป็น ค่ายของ Honda แหละ แล้วเราเดี๋ยวไปรอเพื่อนกัน บานาพุทธก็อยู่ข้างหน้านี่แหละใกล้ๆ เดี๋ยวเราจะเดินทางไป ทางไหนนะลำปลายมาศเซอร์กิต เราจะไปเล่นโค้งกัน ทางลำปลายมาศนี่ถนนดีสุดแล้ว ปีที่แล้วก็ไปมา แต่ไม่มีคลิปเพราะไม่ได้ตัดลง เราขับช้าๆไม่ต้องรีบ เพราะว่าเขามาจากด่านเกวียนกัน หันไปอีกที เจอแต่ไม้กล้องหายไม่ช่วยเลย อันนี้เขาเรียกว่ายืนพื้น120ที่แท้จริง นี่ยืนพื้น ประมาณ120เดี๋ยวพวก เพื่อนๆพวกพี่สันเขาก็จะออกกันมาทางนี้ ใช่ไหมวะ ไม่ใช่บ้านน้องพุทธเลยมาแล้วทางนู้น เขาก็ต้องไปกลับรถเดี๋ยวเราไปรอใต้สะพานด้านหน้า โอเครออยู่นี่แหละ อ้าวกุญแจขันไม่ออก อย่าไปไหนนะลูกอยู่กับพ่อนะ รู้ไหมเนี่ย บอกให้มันฟังหน่อย ที่จริงมันมีตัวบิดอย่างดีนะ หายล่วงหาย เมื่อกี้อยู่ปั๊มก็ พี่ๆเขาก็ทักทายกันพวกขับพี่ๆขับเวสป้าเขาก็ไปไหนวะออกไปบุรีรัมย์ไปเจอกันอยู่นู่นแหละครับ
Okay.
ชาวแก๊ง อ๋อได้เนื้อแล้ว ตอบก่อนพี่ก๊อฟรออยู่ ลำไบมาศใช่ครับไปถึงอีก40 นาที
ถ้ากบพี่นะ ถ้ากบพี่ถ้ากบพี่ก็เปิดทางออกไป พี่นะเดี๋ยวกูให้ดูปลาโลมาเลยเดี๋ยวมึงอยากดูไหม ปลาโลมายูบง
เป็นกำลังใจให้กับบิวได้เรียกปรมาตัวนี้ขึ้นมาด้วยเถอะครับ ตัวนี้ขึ้นมาด้วยเถอะครับ
จับตาดูให้ดีนะครับ
จงจับตาดูให้ไวครับผม ไป
ปตทลำไปมาเอ้ยปตทจักรราช ดูกล้องหลังๆให้ได้เด้อเพื่อมันปิว ไป ไปมาครบแล้วไป ขับมันสะใจยิบหาย
เชื่อมนานไหมพี่
ฮะ
เชื่อมท่อนานไหม
แป๊บเดียว
ไม่ขาดอยู่ตรงไหนอะ
ขาดตอนแยกกันก็เจ๋งอะแป๊บเดียวแล้วมันก็ขาด
ขาดเลยอะ
เออ
โอ้
ท่อหลังมันหนักไงมันเลยขาด
แล้วผมเชื่อมตัวนั้นอะตอนนั้นมันจะขาดอยู่แล้ว
ทางเหลือไปติดโกโปรไป มาไหนไหนเวียบ ไหนเวียบเนี่ยหนามา
เวียดนามหมานี่เนี่ย
อ้าว ไปไปไป ไปเลยพี่ตาไปเลย โอ้มาเด้มาเด้มาเด้โอ้ แบตยังติดอยู่ โอ้ โค้งใหญ่เหรอ อ๋อลืมติดสายรัดทาง ยังเท่ยังหล่อเลยแล้ว มาแล้วพี่แจ็ค ระวังรถขวามือ นี่ไงเจอพี่ก๊อฟแล้ว โอ้กล้องไม่ถ่ายไว้ตั้งแต่ขามามีแต่อินสตา ไปดูรูปอินสตาแล้วกัน โอ้พี่ก๊อฟเลี้ยงเอ็มร้อยเว้ย โอ้ขอบคุณครับพี่ก๊อฟ แหม อร่อยหวานชื่น
ไปเลยไปเลย
ติดต่อเด็กเอ็นยังเนี่ยพี่
ต่อไปแล้ว
เนี่ย
ต่อเรียบร้อยแล้ว
ผมซักไอ้นี่นะแมคโครเวลาของขึ้นที่โจ๊กอย่างเดียวเลยทีนี้
ก็มีเวลาของเขาไง ลำบากลงยูทูบเบอร์แล้ว ยูทูบเบอร์ลำบากแล้ว
อุปกรณ์เยอะชิบหายเลย ไอ้เหี้ยกุญแจรถไปไหนวะเนี่ย
อ้าว
ไปไปไป ไปออกจากปตท.ลำปลายมาศเดินทางสนาม บุรีรัมย์ เฮ้ยโอ้ กระโดดข้าม เดี๋ยวมาดู CBR 650คันนี้ เด็ดแค่ดูท่อ พี่แจ็ค ของแท้ไหมล่ะ ท่อไอ้เจ๋งหนวกหูสุดแล้ว โอ้ ว้า ตัวแรง ไอ้หมูไปแล้วตัวแรง นี่เป็นไงล่ะ ดึงหมดปอกทองหมดตาย แม่งไม่ถึง เก็บว่าอยู่แยกก็แถวนี้ไม่ใช่นะ
ไปนู่นแล้วนะ ผมก็ไปไม่ได้
ไปลูกพี่ อ๋อ อาวัน หรืออาหก อันนี้ไปไหนล่ะอ๋อ พี่สัน พี่สัน แวะกินก๋วยเตี๋ยวหอยขาไหม ก๋วยเตี๋ยวหอยขา
ก็มากินก๋วยเตี๋ยวแถวแถว บ้านเสมานี่แหละนะครับ เนี่ย อากาศร้านก๋วยเตี๋ยวเนี่ยก๋วยเตี๋ยวหอยขาครับก๋วยเตี๋ยวหอยขาครับเนี่ย อ๋อตีก๋วยเตี๋ยวห้อยขาครับ
ก๋วยเตี๋ยวหอยขา
แล้วทางเข้างาน งานเด็กทางเข้าสนามช้าง สนามช้าง นี่นะครับสนามบุรีรัมย์ แล้ว ก่อนหลังงานที่เดิมของเรา
เดี๋ยววนก่อนสักรอบ บูธฮอนด้า ออกเลยออกเลย ไม่ถึง มือไม่ถึง ไปเรา เข้าที่พักก่อน วันนี้ยังไม่เข้างานเข้าไปก็ไม่น่าจะมีอะไรวันแรก เดี๋ยวเราไปเข้างานวันที่2วันที่เขาแข่งกันเลย วันนี้ก็เข้าที่พักไปหาซื้อของกินกันก่อน ไปซื้อหมูซื้ออะไรเดี๋ยว เจอกันใหม่วันพรุ่งนี้ ไป บุยบุย เราต้องไปซื้อบัตรกันไหม ต้องไปซื้อบัตรกันไหม ไปซื้อบัตรตรงไหนครับ
ซื้อบัตรได้ตรงนี้เลยค่ะ
10 ใบ
จอดรถตรงนั้นได้เลยค่ะเดี๋ยว
อ้าว
นี่ก็ขายอยู่อ่ะ
I don't wanna call and you not answer. I never see your face light up my phone. I never see you singing Tiny Dancer. Every time my head hurts, every time I'm low. 'Cause I don't know if I would be alive today. With or without you, like night and day. Everything about you uncomplicated. Here with you every day's a Saturday, but every Sunday you got me praying. Don't you ever leave me, don't you ever go. I've seen it on TV, I know how it goes. Even when you're angry, even when I'm cold. Don't you ever leave me, don't leave me alone. Leave me, don't you ever go. I've seen it on TV, I know how it goes. Even when you're angry, even when I'm cold. Don't you ever leave me, leave me alone. Don't leave me alone. Leave me alone.
เรียบร้อย เดินทางกลับ เจอกันใหม่ปีหน้า MotoGP บ๊ายบาย เจอกันใหม่ปีหน้า
บ๊ายบายครับเจอกันปีหน้า
เดี๋ยวปีหน้าหนูจะขอเมียมาใหม่อีก ต้นปีเลย ปีหน้าหนูจะขอเมียมาใหม่อีก
แต่ขอเมียมาขอมาคนเดียวด้วย
มาเด็กเอ็นนะ เมื่อวานในไกลน่าจะมาเว้ยเขาจ้างเด็กเอ็นมา แต่เขาไม่ถ่ายรูปไว้นะเฉยเขากลัวเมียลูก
จริงไหม จริงใช่ไหม?